สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีกุมในช่วงเดือนสิงหาคม ท่านที่เกิดราศีกุมหรือลัคนาราศีกุมนั้นลองเข้ามาเช็คดวงได้ว่าดวงจะเป็นเช่นไรนะคะ ก็ดูดวงฟังไว้เป็นความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าทำนายภาพรวม ชาวราศีกุมในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ต้องบอกว่า เป็นช่วงที่คุณนะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะมี ลาภผลบางอย่างเข้ามานะคะ หรือมีความโชคดีบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ทดลองหรือได้หยิบจับทำอะไรใหม่ๆให้กับ ตัวคุณเองนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้องค์ความรู้ใหม่ๆนะคะ มีทัศนคติที่ กว้างไกลมากขึ้นนะคะ หรือมันมีความคิดที่ สามารถที่จะสร้างรายได้เข้ามานะคะ มากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่มีหัวคิดมีไอเดียหรือมีความคิดแปลกๆ ความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะ หยิบจับทำอะไรใหม่ๆ หรือเป็นช่วงที่ต้องลองผิดลองถูก เป็นช่วงที่ต้องเรียนรู้นะคะ ดวงชะตาเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะ คิดในเรื่องของการหาเงินหรือคิดในเรื่องของการที่จะ หาในเรื่องของช่องทางรายได้หรือช่องทางรายรับต่างๆเข้ามานะคะ เป็นช่วงที่มีโอกาสนะคะที่จะ มีช่องทางรายได้ใหม่ๆ หรือเกิดช่องทางรายรับใหม่ๆเข้ามาให้กับดวงชะตานะคะ แล้วก็ดาวการเงินของคุณเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้ ลงทุนหรือทำอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนมาก แต่ว่ามันสามารถที่จะสร้างรายรับหรือ สร้างผลกำไรได้เข้ามานะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีกุมเนี่ยนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของเงินเนี่ย คุณก็จะมียังได้รับการช่วยเหลือหรือได้รับการ อุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินการทอง หรือจะแปลว่ายังคงมีที่พึ่งทางการเงิน มีคนให้การสนับสนุนหรือช่วยเหลือเรื่องเงิน แต่ต้องระวังในเรื่องของ รายจ่ายหรืออยู่ดีๆมันมีเหตุที่ มีรายจ่ายแบบกระทันหัน หรือมีรายจ่ายที่ไม่ได้คาดคิดนะคะ รวมไปถึงดวงยังบอกอีกว่ามีโอกาสที่จะมีคดีความทางการเงินเกิดขึ้น หรือมันมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินบางอย่างเข้ามาให้คุณต้องเครียด หรือเข้ามาให้คุณต้องวิตกกังวลนะคะ พูดถึงเรื่องงานนะคะ เรื่องงานของชาวราศีกุมในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรในเรื่องของงานต้องรอบคอบ ต้องมีสติให้มากๆ อย่าใช้อารมณ์ เป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะ ใช้อารมณ์ในการทำงานหรือหงุดหงิดง่าย นะคะ ใจร้อนในเรื่องของงาน งานที่ทำมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ง่าย นะคะ อารมณ์หุนหันพลันแล่นมากขึ้น หรือเป็นช่วงที่ไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น นะคะ จะ ยึดมั่นในสิ่งที่ตนเองคิดเป็นอย่างเดียว หรือเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะมั่นใจตัวเอง เกินไปนะคะ ต้องรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยจะดีนะคะ เรื่องงานเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเกิดในเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเกิดขึ้น หรือเกิดการลงทุนร่วมหุ้นบางอย่างกับคนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจเกิดขึ้น หรือจะแปลว่าชาวราศีกุมท่านไหนที่มีคู่ มีคนรักเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโปรเจกต์ทางการงานร่วมกันกับคู่ หรือมีธุรกิจบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ที่ทำกับคู่นั่นเอง ดวงบอกมาในลักษณะนี้ แล้วก็ดวงชะตาเนี่ยนะคะ ยังบอกอีกว่า เรื่องงานเนี่ยนะคะ ก็ต้องระวังในเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับเอกสารต่างๆผิดพลาดด้วย ไม่ว่าจะเป็นเอกสารเรื่องงาน หรือเอกสารใดๆที่เกี่ยวกับงานที่คุณทำเกี่ยวกับหน้างานที่คุณรับมอบหมายมีโอกาสผิดพลาดนะคะ เอกสารบางอย่างสูญหายก็ได้ นะคะ หรือเอกสารสำคัญบางอย่างมันสิ้นสุดลง มันหมดอายุต้องไปต่อใหม่ อย่างนี้ก็ได้ เช่นประกันรถยนต์หมดก็คือต้องไปทำใหม่ อย่างนี้นะคะ เป็นการยกตัวอย่าง ดวงชะตายังบอกอีกว่าชาวราศีกุม ถ้าพูดในเรื่องของเพื่อนเนี่ย ช่วงนี้มีโอกาสเจอเพื่อนที่ ไม่จริงใจ เจอมิตรไม่จริงใจ เจอมิตรลวง มิตรเทียมนะคะ ไม่ใช่มิตรแท้ หรือจะแปลว่าเพื่อนดีๆของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะห่างหายออกไป คนไม่ดีเนี่ยจะมาอยู่ใกล้ๆนะคะ มีโอกาสมีปัญหากับเพื่อนฝูง หรือมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้น ในเรื่องของการทำงานต่างๆที่มันเป็นทีมเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะไม่มีความสามัคคีกันในการทำงาน เพราะว่าดวงมันมีโอกาสที่จะมีปัญหากับกลุ่มคนเยอะๆ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน คนสนิทชิดเชื้อ หรือเพื่อนที่มันเราไว้ใจเนี่ย เขา คิดไม่ดีกับเรานะคะ เพื่อนสนิทหรือเพื่อนที่คุณไว้ใจคิดไม่ดีกับเราเกิดขึ้น นะคะ มีโอกาสมีเรื่องให้เดือดร้อนจากเพื่อนฝูง หรือมีเรื่องให้ตื่นเต้นเกี่ยวกับเพื่อนฝูง ตื่นเต้นในที่นี้ก็คือเพื่อนฝูงนำความเดือดร้อนหรือนำปัญหาบางอย่างมาให้กับคุณที่ต้องให้คุณต้องแก้ไขนะคะ ต่อมานะคะ ดวงยังบอกอีกว่า สุขภาพชาวราศีกุมต้องระวังเกี่ยวกับ ความจำหลงๆลืมๆหรือว่าระบบปากและฟันภูมิแพ้ไมเกรนผิวหนังปวดหลังปวดเข่าเส้นเอ็นต่างๆ นะคะก็ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีแล้วก็ ถ้าพูดถึงเนี่ย ในเรื่องของ คนรัก คนมีคู่เนี่ยนะคะช่วงนี้เนี่ยคุณกับคู่มีโอกาสที่จะ ได้ทำบุญร่วมกันหรือเป็นช่วงที่ ร่วมก่อร่วมสร้างคือสร้างบุญกุศลร่วมกันมากขึ้นไปทำบุญ บ่อยขึ้นหรือทำในสิ่งที่มันเป็นความดีต่อกันมากขึ้น ทำในสิ่งที่ดีต่อกันมากขึ้นสำหรับคนมีคู่ นะคะความรักยังคงแนบแน่นแน่นแฟ้นในความสัมพันธ์ นะคะ มีโอกาสได้ทำบุญร่วมก่อร่วมสร้างละกัน ต่อมาถ้าเป็นคนโสดช่วงนี้นะคะคุณมีโอกาสที่จะมี ใครสักคนหนึ่งเข้ามาหาคุณโดยเขา เข้ามาทางการงานก็ได้หรือเข้ามาจากมีญาติพี่น้องบางคนแนะนำผู้หลักผู้ใหญ่บางคนแนะนำก็ได้ให้เขามารู้จักกับคุณ คนโสดมีโอกาสได้พบเจอใครแล้วมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ นะคะ ได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามหรือคนโสดท่านไหนที่ดูใจกับใครอยู่ ก็มีโอกาสที่จะมีการพัฒนาในเรื่องความสัมพันธ์เกิดขึ้น นะคะจากที่ คุยกันมาสักระยะหนึ่งเนี่ยนะคะคนโสดก็มีโอกาสพัฒนาในเรื่องของด้านความรักพัฒนาเรื่องความสัมพันธ์นะคะ หรือเรียนรู้กันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะหรือท่านไหนที่กล้าๆกลัวๆในเรื่องของการที่จะมีรักเนี่ย ในเรื่องของการที่จะมีรักครั้งใหม่เนี่ยก็เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะเปิดใจนะคะเปิดใจเรียนรู้ในเรื่องของความรักครั้งใหม่เข้ามาละกันนะคะก็ดวงชะตาภาพรวมของชาวราศีกุมในเดือนสิงหาคมก็จะมีประมาณนี้ นะคะฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้ขอบคุณค่ะ